สวัสดีครับ ร้านสหายลูกหมากครับ บริการรับซ่อมช่วงล่าง4ล้อใหญ่6ล้อ10ล้อหางพ่วงเคลื่อนที่นะครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนสลักแหนบหน้าฮีโน่วิกเตอร์นะฮะ สลักแหนบหน้าฮีโน่วิกเตอร์ครับ บูทหูแหนบหมดนะครับ สลักสึกค่อนข้างจะเยอะนะฮะคันนี้ เพราะว่าตัวตรงเตงไปสีกับตุ๊กตาแหนบตัวหูไปสีกับตัวตุ๊กตาแหนบหน้าตัวหลังนะครับ ก็ทำการถอด ดูดออก ครับทำการถอดไม่เปลี่ยนตัวนี้ก็ตีเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองข้าง สึกค่อนข้างจะเยอะ สึกค่อนข้างจะเยอะครับ ใส่แล้วมีเบรกมือเก่านะครับเบรกมือเก่า ร่วงหมด มือเก่าสึกจนเกือบนะครับคันนี้โชคดีครับทำก่อน ก็ยังไม่กินตุ๊กตา นะครับ ก็โชคดีไป นะครับ นี่ก็ทำการประกอบนะครับ แหนบสลักแหนบนะครับทำการประกอบแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ก็ถ้าเปลี่ยนแบบนี้ความสูงของรถก็จะขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะเพราะว่าบูทหูแหนบมันหมดนะครับ แล้วอาการกระแทกนะครับ เวลาการกระแทกของช่วงระหว่างล้อหน้าเนี่ยก็จะเบาลง เพราะว่าตอนนี้ตรงเต็งเราแก้ให้มันสามารถยืดหยุ่นตัวได้ นะครับ ถ้าบูทหูแหนบหมดมันจะยืดหยุ่นไม่ได้ มันจะขัดนะครับ มันจะติดขัดหมดนะครับ ปล่อยนานก็จะกินพวกตุ๊กตาแหนบ กินหู กินตรงเตงนะครับ ก็โชคดีอันนี้เราเปลี่ยนก่อน นะครับ ก็ ค่าใช้จ่ายก็จะน้อยหน่อยนะครับ วิกเตอร์ฮีโร่วิกเตอร์ ตัวใหม่นะครับ ก็ ถ้าขาดจระบีนะฮะอะไรก็เสีย ครับ ต้องหมั่นดูนะครับหมั่นดูหมั่น อาจจะระบีกันหน่อยนะครับ ก็จะทำให้อายุการใช้งานชิ้นส่วนของอะไหล่มันอยู่ได้นานขึ้นนะครับ ก็ ต้องลองตรวจเช็ครถดูนะครับว่า ยังไงนะ ก็ลองตรวจเช็ครถกันดูครับ เพื่อไม่ให้มีปัญหาแล้วก็เสีย อยู่ข้างทางนะครับ ลองดูครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้ามากนะครับ ที่ไว้วางใจแล้วก็เรียกใช้บริการจากทางร้านสหายลูกหมากนะครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ